มาพี่น้องมื้อนี้จัดปลาข่อลุยสวนเนาะ มา เบิ่งปลาข่อตัวบักใหญ่ ไปบัดนี้ มันสิแซ่บส่ำใดเมนูนี้ มา มา มาลุยสวนเนาะ <laughs> เอาลุยสวนผักอีตู่นี่แหละไป <laughs> เอาลุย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 ไปอีหลีอุ้ยอุ้ยอุ้ยไปอีหลี ลุยสวนของแท้ <laughs> นี่ลุยสวนเรียบร้อยไป <laughs> แซ่บเมนูนี้ เอา เอาพี่น้องวางนั้นนะ ขำๆนะพี่น้องขำๆซื่อๆเนาะอันนี้อ่าของแท้เนาะลุยสวนของแท้บัดนี้นะอันนั้นลุยสวนขำๆนะพี่น้องเนาะ อะไรอัน นี่เขาก็คั่วไว้เรียบร้อยเนาะอันนี้นะจะเพียบไซส์ไปสองตัวนะเพราะว่าตัวตัวน้อยก็ตัวเมื่อกี้เนาะเมื่อกี้นี่เอาไปขังเรียบร้อยเนาะตัวใหญ่เนาะตัวนั้นอันนี้ก็ตัวน้อยก็เลยไซส์ไปสองตัวนี้มีไข่แล้วเพียวก็คั่วไว้เรียบร้อยเขาก็จะมาทอดทอดก่อนเนาะพวกนี้ ก็ใส่แป้งทอดกรอบ แล้วเราสิมาตั้งน้ำมันเลย จัดอาหาร ภัตตาคารก่อน <laughs> แต่ว่าปลาหาเองเด้อ ภัตตาคารบ้านทุ่ง ตั้งน้ำมันก่อนเด้อพี่น้อง พี่น้องจะทอดปลาเนาะแต่เราจะคลุกแป้งทอดกรอบก่อนเด้อ เพื่อให้เพิ่นอ่า กรอบเนาะแล้วก็น้ำมันบ่กระเด็น พร้อม เอาเพื่อบ้างปลาจะให้มันเป็นว่าออกมาแบบนี้เนาะคือดอกไม้เนาะ เฉียงแล้วก็แวกให้มันเป็นแบบนี้เวลาทอดออกมามันจึงได้งาม อืม ตัวนี้ หาเองกินเองคือเก่า อ่าลงไปเลย เห็นบ่ จะบ่ค่อยกระเด็นถ้าเราใช้แป้ง อ่าบ่กระเด็น <laughs> จะกระเด็นชูนะ อ่า พริกพริก เดี๋ยวเด้อ <laughs> พริกยากอะ บ่เนื้อมันจะแบบว่า ผ่าออกไปมันจะงามนะ นะพี่น้องเขาเตรียม อ่าสมุนไพรเขาเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ที่เราจะใส่เนาะส่วนผสมเรา มาพี่น้องได้แล้วเนาะ ปลาเรากรอบแล้ว ตัวโต กินเบิดอยู่บ่ละเธอหาเองกินเองนะสุทางกินเนาะ <laughs> มาพี่น้องมาเนี่ยเฮ็ดน้ำจิ้มร้านเนาะ <laughs> บวงใหญ่กว่าอันนี้กระปุกอันพริกเผา อันนี้เป็นพริกเผา ยายา กาแฟ บ้า กับป่านี่น่าเนาะสูนี่ อืมเห็นไหม ใส่การช้อน เอาบ่วงอันใหม่ก่อน ดื้อพี่น้องเอ้ยแมวน้อยกำลังดื้อ มาบัดนี้อันนี้เป็น น้ำกระเทียมดอง อย่า เดี๋ยวจะกิน เอ้า เอามาควัดอันนี้อันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวพี่น้อง แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ หวานละมุน ก็ใส่ อืม เปื้อนเบิด มา อันนี้เป็นน้ำปลา อือ เข้มโหลด แป้งนัว บีบมะนาว มันจะบดส้มปลาทูอ่ะ พอก่อนเนาะ เดี๋ยวเราเอ็ดน้ำพริกเผาเราอันละลายก่อน อ้าวใส่เครื่องน้ำบัดนี้หัวเชียงไค มะเขือซอย หอมแดงซอย อ่าเปลือกมะนาวอันนี้หั่นเตา ขิงหั่นเตา ถั่วลิสงนะอันถั่วดินเขาใส่น้ำหลัง อีก เว้ย สมุนไพรล้วนๆนี่แหละแก้หวัดแก้ไอได้ดีพี่น้อง ก็จะมาซีมเนาะมัน อืม ฝีมือคือเป๊ะแท้ ปรุงเทื่อเดียวได้เลย แซ่บ ซีมอีกก่อน อืม เอา หวานอีกมาพี่น้องมาเนี่ย ก็สิมาราดน้ำจิ้ม ไว้เลย เครื่องจุกๆแน่นๆ โอ้ยเครื่องพี่น้องเลย มีให้เว้าอยู่เฉดละตัวปลา <laughs> เครื่องครบเบิด นี่แหละ ถั่วดินแบบนี้ ถ้ามีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็ใส่ได้ หวาย จบ อ่ะพี่น้องเรียบร้อยปลาข่อลุยสวน มาพี่น้อง แซ่บครับ สมุนไพรแน่นๆจุกๆ คักขนาดเลยเมนูนี้บ่ได้กินโดนล่ะ เมนูนี้ก็ส่วนมากก็จะเป็นร้านอาหารหรือว่าโรงแรมเนาะเมนูประมาณนี้ อันนี้เราหาเองในปลาข่อก็เลยแบบจัดเนาะมันตัวใหญ่เป็นตาเฮ็ดแบบว่าพวกนี้แล้วก็แกงส้มแป๊ะซะนั่นก็อืมเหมาะมันตัวใหญ่ดีนะเนื้อหลายแล้วมีคนว่าอันแป๊ะซะที่เจ้าเพียวเฮ็ดนะพันปลาหรือแป๊ะซะนะเพิ่นว่าอยู่อันอยู่ไทยเขาเรียกอะไรนะแป๊ะซะบ่เพิ่นว่าแกงส้มแป๊ะซะเพิ่นว่านะเออ <laughs> มันคนละอย่างกันเนาะแป๊ะซะกับแป๊ะซะแต่ว่าคนไทยไม่ได้เรียกแป๊ะซะเพิ่นว่าเขาเรียกแกงส้มแป๊ะซะอีหยังสักอย่างละแต่เพียวก็จำบ่ได้เนาะว่าจังใดคนไทยกับบางพื้นที่เนาะส่วนมากภาคอีสานก็จะเอิ้นแป๊ะซะถ้าว่าเป็นอ่าภาคกลางหรือว่าหยังเขาเอิ้นเมี่ยงบ่เอิ้นเมี่ยงเอิ้นอันหยังล่ะแต่เพียวก็บ่จักเนาะแต่ลาวก็เอิ้นอันพันโอ้ยแซ่บมาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆปลานิลก็สามารถเฮ็ดได้แบบนี้ส่วนมากเขาก็ใช้ปลานิลนั่นแหละอืมเมนูนี้นะก็ใช้ปลานิลแหน่ก็ใช้อ่าปลาข่อแหน่แล้วแต่อืมหมูทอดจุกๆมาพี่น้องแซ่บๆนำกันสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี